ถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ แล้วก็ ให้มองว่าจากตรงนี้ไปนี่
ต้องรบกวนช่างเลยมาแต่เช้าเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูรอได้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้ทำการสักไรผมเสร็จเรียบร้อยแล้วจากตอนแรกที่มีความบางบริเวณนี้นะคะ ตามที่เห็นเนาะตั้งแต่แรกที่ถ่ายวิดีโอไป ตอนนี้ก็เห็นเหมือนมีไรผมขึ้นนะคะ ทั่วบริเวณเลย เห็นสวยมากๆทุกคน เข้าไปดูใกล้ๆ ช่างเจี๊ยบให้ดูใกล้ๆเลย นะคะ เห็นเหมือนมีผมขึ้นนะคะ ทั่วบริเวณเลยแบบนี้ นะ ความที่มีหนังศีรษะก็คือหายไปเลยนะคะ ด้านบนนะคะ เห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้เลย นะคะ เห็นเหมือนมีผมเล็กๆขึ้นมาซ้อนกับผมจริงที่มีอยู่คือสวยมากๆนะคะ ดูแบบฟูแบบทั้งศีรษะก็ดูแบบนี้ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูแบบ เนี่ยค่ะ เห็นสวยประมาณนี้ ก็คือกล้องมันจะแบบวุบวับนิดนึงนะทุกคน แต่ก็พยายามถ่ายเต็มที่แล้ว ด้านบนมีแสงลงนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อย่าสนใจให้เราสนใจอะไรผมที่ทำไปก็คือสวยมากๆทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ